ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ที่โอบล้อมด้วยขุนเขาเขียวขจี มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน พระพุทธรักษ์ท่านเป็นพระที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม และหมั่นศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ทุกค่ำคืนก่อนจะจำวัด ท่านจะนั่งสมาธิภาวนาอย่างสงบ เพื่อชำระจิตใจให้ผ่องใส วันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธรักษ์กำลังสวดมนต์บทโพชฌงค์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับหมู่บ้าน จู่ๆ ก็มีชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นมาขอความช่วยเหลือ ท่านพระคุณเจ้า ลูกสาวข้าป่วยหนัก ไข้ไม่ลดเลย ขอท่านเมตตาด้วยเถิด เมื่อพระพุทธรักษ์ได้ยินดังนั้น ท่านก็นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบรับด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจ พระพุทธรักษ์เดินตามชาวบ้านไปยังบ้านที่ลูกสาวกำลังป่วยหนัก เด็กหญิงนอนซึมเศร้า ใบหน้าซีดเซียว พระพุทธรักษ์ค่อยๆนั่งลงข้างเตียง และเริ่มสวดบทโพชฌงค์อีกครั้ง ท่านสวดด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ปล่อยวางซึ่งกังวลใดๆ เสียงสวดมนต์ที่ก้องกังวาน ราวกับมีพลังงานบางอย่างแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ไม่นานนัก สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เด็กหญิงที่กำลังป่วยหนัก พลันมีอาการดีขึ้น ใบหน้าเริ่มมีเลือดฝาด ดวงตาใสแจ๋วขึ้นมาทันที ความร้อนที่เคยมีก็ค่อยๆลดลง จนหายเป็นปกติ ชาวบ้านที่มาระดูอาการต่างพากันตกตะลึง และซาบซึ้งในปาฏิหาริย์ ข่าวลือเรื่องการสวดมนต์รักษาโรคของพระพุทธรักษ์ได้แพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศ ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียง ต่างหลั่งไหลมาขอให้ท่านช่วยเหลือ เมื่อใดก็ตามที่มีคนป่วยหนัก หรือประสบเคราะห์กรรมใด ๆ ก็ตาม พวกเขาจะมุ่งหน้ามายังวัดแห่งนี้ ด้วยความหวังและความศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระพุทธรักษ์ไม่เคยปฏิเสธ ท่านจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสวดมนต์ภาวนา เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกายหรือโรคทางใจ เสียงสวดมนต์ของท่านได้กลายเป็นเหมือนโอสถทิพย์ที่ประโลมจิตใจและเยียวยาความทุกข์ยากของผู้คนทำให้ชาวบ้านรู้สึกอบอุ่นใจ และมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไป เรื่องราวของพระพุทธรักษ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนา ที่สามารถจุดประกายความหวัง และนำพาความสุขสงบมาสู่ชีวิตประจำวันของชาวบ้านได้อย่างแท้จริง